ว่ามีใครน้องรู้ไหมเฝ้าแอบเฝ้ามองอยู่ทุกวันพี่อยากเข้าไปพูดทักทาย แต่ลูกผู้ชายใจไม่ห้ามสากลัวว่าน้อง
สวัสดีค่ะ วันนี้วันพฤหัสที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ขอเชิญรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ซึ่งมีรายการดังต่อไปนี้ ภาษาไทยใส่ใจควรรู้ English for Today ตากาล็อกวลคำ แสงธรรมนำชีวิต บทเพลงแห่งความรัก พบครูประจำวัน รักสุขภาพ เสริมสร้างประชาธิปไตยในโรงเรียน อาเซียนวิทย์ ขอเชิญรับชมรายการได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วใส่หัวใจพี่ไม่หานเอ่ยคำว่ารักที่ข้าใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอรายการภาษาไทยใส่ใจควรรู้ ด้วยคำว่า สกัด อ่านว่า สกัด หมายถึง เค้นแยกเอาออกมา ตัวอย่าง มอร์ฟีนสกัดมาจากฝิ่น ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะคำว่า สกัด อ่านว่า สกัด หมายถึง เค้นแยกเอาออกมา ตัวอย่าง มอร์ฟีนสกัดมาจากฝิ่น ขอจบรายการภาษาไทยใส่ใจควรรู้ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
Hello, today is eighth of October twenty twenty. Our English for today is magazine. Reading magazine. Spell M A G A C I N E. Meaning นิตยสารเป็นคำนาม Example He like to read magazine. เขาชอบที่จะอ่านนิตยสาร Again, English for today is magazine. Reading magazine. Spell M A G A C I N E. Meaning นิตยสารเป็นคำนาม Example He like to read magazine. เขาชอบที่จะอ่านนิตยสาร Goodbye.
จำต้องยอมรับความเป็นไปเพราะว่าหัวใจพี่ไม่หา รักจริงหวัง
Good morning, everybody. My name is Captain. All Tagalog word today is Wakasan. Reading Wakasan in English to end. We will use to end in a sentence. The police officer needs to end the crime in the city. Again, all Tagalog word today is Wakasan. Reading Wakasan in English to end. We will use to end in a sentence. The police officer needs to end the crime in the city. Goodbye and thank you.
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนสุภาษิต เพื่อนำมาปฏิบัติให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตประจำวัน คือ ทันทานัจจะเอตัมมังคะละมุตตะมัง แปลว่า การให้ทานเป็นมงคลสูงสุด ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ คำว่า ทานันจะเอตัมมังคะละมุตตะมัง แปลว่า การให้ทานเป็นมงคลสูงสุด ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดแด่พุทธศาสนิกชนทุกคน สวัสดีค่ะ
หลายความบางเวลาต้องการสักคน ไว้คอยปลอบใจ เข้าใจ
สวัสดีค่ะ รายการบทเพลงแห่งความรักวันนี้ ขอเชิญรับฟังบทเพลงบ้านเกิดเมืองนอน ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพองเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีแปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ขาดเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้ แสนจะอยากเห็น
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสารซ่านเซ็น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไกลลงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไกลลงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
ก่อนนะ แม่ขวัญตาพี่ขอลาก่อน ชาวเรือต้อยต่ำตัวดำเหมือนดินนาดอนโบกมือลาแก้วตาขวัญอ่อน
ฮัลโหล เออถึงไหนแล้ว ฮะยังแตก โอ้สองชั่วโมงเลยเหรอ โอเคโอเคโอเค อ่า น้ำเป็นไหนวะ เยี่ยน้ำหมด เฮ้ย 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 เรียกคุณอะ
เรียกผมเหรอ
ใช่สิ ไม่เรียกคุณเรียกผีเลยไง
มีอะไรอ่ะ
มีน้ำไหมอะ มีน้ำไหม
มีสิ นี่ไง
นี่มันน้ำที่ให้ไก่กินนี่ ผมจะเอาน้ำที่คนดื่มอ่ะ
อ๋อครับ นั้นรอแป๊บนึง
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเททิ้งทำไมอ่ะ
นี่เป็นน้ำของผม ผมจะทำไงก็ได้ น้ำเนี่ย มันมีคุณค่ามาก สำหรับคนที่กำลังกระหายน้ำ
แล้วคุณจะขายเท่าไหร่อ่ะ
ห้าร้อย
เฮ้ยทำไมแพงอย่างเงี้ย ในเมืองยังขายขวดละไม่ถึงสิบบาทเลย บ้านนอกนี่มันก็ต้องถูกกว่าสิ
แล้วคุณจะเอาไม่เอา ไม่เอาเดี๋ยวผมเททิ้งแล้วนะ
เอาเอาผมเอาผมเอา
เอาตังค์มาก่อน
เอาห้าร้อย ขอถามหน่อยสิคุณ ทำไมขายน้ำให้ผมแพงจัง
พี่อยากรู้ใช่ไหม งั้นผมจะบอกให้ ดูจากการแต่งตัวของพี่แล้ว ก็รู้ว่าพี่มาจากในเมือง ก็ดูมีการศึกษาดี แต่ทำไมมารยาทพื้นฐานพี่ยังไม่มีเลย ตอนพี่เดินเข้ามา พี่ก็เรียกคนอื่นว่าเฮ้ย ไม่มีพี่ ไม่มีน้อง ซึ่งมันเป็นการไม่ให้เกียรติคนอื่นรู้ไหม ถ้าพี่รู้จักให้เกียรติคนอื่นอ่ะ ใครที่ไหนก็ยินดีที่จะช่วยเหลือพี่ อย่าว่าแต่น้ำแก้วเดียวเลย น้ำเป็นถังผมก็ให้พี่ได้
ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่เสียมารยาท ต่อไปผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ
ครับ เดี๋ยวผมไปตักน้ำให้อีกแก้วหนึ่ง
ขอบคุณครับ ฮัลโหล อ๋อถึงแล้วเหรอ โอเคครับเดี๋ยวผมออกไปครับ ขอบคุณครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ ไว้มีโอกาสวันหลังผมจะแวะมาใหม่ เดี๋ยวพี่ มีอะไรครับ
พี่ลืมของไว้อะครับ นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ซึ่งแล้วน้ำใจสาวชัยภูมิ แม่ดอกบัวตูมคนงามเสียใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูในรายการรักสุขภาพนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพวันนี้ที่ครูนำมาฝากนักเรียนเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับฉลากสุขภาพและก็โรคไม่ติดต่อเรื้อรังค่ะ วันนี้เราจะมารู้กันว่าฉลากสุขภาพมีไว้เพื่ออะไร และโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเกิดจากอะไรค่ะ ครูก็เลยนำการ์ตูนสนุกๆนะคะ ที่เกี่ยวกับฉลากสุขภาพ และก็โรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยมาฝากนักเรียนด้วย ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ตอนฉลากสุขภาพและโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เฮ้ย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 ถึงเป็นผีก็ต้องออกกำลังกายนะหนึ่งเอ้ย เมาแต่หัววันเลยนะลุง เอ๊ะนี่มัน
กลุ่มโรค เอ็น ซี ดี หรือกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เป็นกลุ่มโรคที่ไม่ได้มีสาเหตุมาจากการติดเชื้อ ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค การสัมผัส คลุกคลี พาหะนำโรค หรือสารคัดหลั่งต่างๆ แต่เกิดจากปัจจัยต่างๆ ภายในร่างกาย ส่วนใหญ่เป็นผลจากการใช้ชีวิตที่มีพฤติกรรมเสี่ยง อย่างดื่มเหล้า สูบบุหรี่ ไม่ออกกำลังกาย กินอาหารหวานมันเค็มจัด และมีความเครียดอยู่เป็นประจำ โรคในกลุ่ม เอ็น ซี ดี ที่มีผู้ป่วยและเสียชีวิตสูงสุดมี หก โรคได้แก่ หนึ่ง โรคเบาหวาน สอง โรคหลอดเลือดสมองและหัวใจ สาม โรคถุงลมโป่งพอง สี่ โรคมะเร็ง ห้า โรคความดันโลหิตสูง และ หก โรคอ้วนลงพุง
โธ่พ่อมาก็ไม่บอกหนูจะได้ไปรับอ่ะเอ้าชน
เป็นพ่อเจ้าน็อตเหรอเนี่ย
งำงำงำ
ไม่ไหวแล้วฮึบ
มันจะ
ลุงเอ้ยพ่อต้องเลิกกินขนมพวกนี้ได้แล้วละ
อ้าวนี่นะของชอบเลยนะ เออ
หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องอ่านฉลาก จี ดี เอ หรือฉลากหวานมันเค็มมีวิธีดูง่ายๆส่วนที่หนึ่ง บอกให้ทราบถึงคุณค่าทางอาหารต่อหน่วยบริโภคส่วนที่สอง บอกปริมาณที่เหมาะสมส่วนที่สามบอกปริมาณพลังงานน้ำตาลไขมันและโซเดียมที่จะได้รับและส่วนที่สี่บอกปริมาณหวานมันเค็มเป็นร้อยละเท่าไหร่ต่อปริมาณที่ควรกินต่อวัน
อุบะข้ากินมาตั้งแต่หนุ่มๆแล้วไม่เห็นจะเป็นอะไร เอองำงำงำอร่อยจะตายไปงำงำงำในนี้มันอะไรกันเนี่ยเอ้ย
ดีดีกินเยอะๆจะได้มาเป็นเพื่อนกันทั้งเบาหวานความดันโรคหัวใจมาหมดเลยอ่ะ
ดูนี่สิตับข้าแข็งยิ่งกว่าหินอีกนะมันทุบแข่งกันเปล่า
พี่ชายขอต่อบุหรี่หน่อยสิ
ต่อไปจะอ่านฉลาก จี ดี เอ ก่อนกินจ้าเหล้าบุหรี่ก็จะเลิกด้วย
ยังอยากตื่นเต้นอยู่ป่ะ
ไม่แล้วละจ้าไม่ตื่นเต้นแล้ว
ขอบใจมากนะเพื่อนผี
หมอโอ
เอ๊ะ มองเห็นผมด้วยเหรอครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการ์ตูนที่ดูกันไป ครูหวังว่านักเรียนเนี่ยจะนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปปรับใช้กับการบริโภคอาหารของนักเรียนในแต่ละมื้อได้นะคะ แล้วก็สุขภาพที่ดีของเราเนี่ยจะมีได้ก็ต่อเมื่อเราบริโภคอาหารที่ครบห้าหมู่แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วสำหรับรายการรักสุขภาพ ครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวรการเขียวแก้ว นักเรียนชั้นป ห้าจุดหก ขอเสนอรายการเสริมสร้างประชาธิปไตยในโรงเรียน วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเสริมสร้างประชาธิปไตยในโรงเรียน มีเนื้อหาที่น่าสนใจและน่าติดตาม และเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบรายการเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
การดำรงตนในชีวิตประจำวันตามวิถีชีวิตประชาธิปไตย ต่อ สอง การส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โดย สอนให้นักเรียนรู้จักการทำงานเป็นกลุ่ม กระตุ้นและเปิดโอกาสให้นักเรียนกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆ ฝึกหัดให้นักเรียนยอมรับฟังความเห็นและเหตุผลของผู้อื่น พยายามโน้มน้าวใจให้นักเรียนเข้าใจถึงเหตุผลในกฎระเบียบต่างๆ มากกว่าที่จะใช้อำนาจบังคับแต่เพียงอย่างเดียว พยายามจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงออก และมีความรับผิดชอบในการทำงานเป็นกลุ่ม ฝึกหัดให้นักเรียนยอมรับในข้อตกลงร่วมกันของกลุ่ม และปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย สาม การส่งเสริมประชาธิปไตยในชุมชน โดย ร่วมในการประชุมหรือกิจกรรมของชุมชนอย่างเต็มใจ รับฟังความเห็นของทุกคน และไม่ถือโทษโกรธเคืองกันแม้จะมีความเห็นขัดแย้งกัน ตัดสินใจโดยใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ มีการปรึกษาหารือกันในขณะทำงาน เคารพกฎระเบียบของชุมชนและกฎหมาย ติดตามข่าวสารและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกันอย่างสม่ำเสมอ ตัดสินปัญหาโดยเปิดโอกาสให้มีการแสดงความเห็นอย่างกว้างขวาง ไม่ควรรีบร้อนให้มีการลงมติ
กุหลาบเป็นสีดังทองเมื่อยามแสงส่องจากดวงสุรี
สวัสดีค่ะ รายการต่อไปนี้เป็นรายการอาเซียนวีคดิฉันเด็กหญิงภักจิราพิมพา สัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเมืองหลวงของเมียนมา จะมีสถานที่ที่น่าสนใจอะไรบ้างนั้น ขอเชิญรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ และขอจบรายการเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
รู้ไว้ใช่ว่า ประชาคมอาเซียน มาสำรวจกรุงเนปิดอร์ที่มากกว่าการเป็นเมืองหลวงของเมียนมากันหน่อย แม้ผู้คนส่วนใหญ่มักเดินทางมาติดต่องาน หรือร่วมการประชุมสำคัญที่นี่ แต่รัฐบาลก็ต้องการให้เนปิดอร์เป็นมากกว่าเมืองราชการ นอกจากความพร้อมของสนามบินนานาชาติ และกระแสไฟฟ้าที่เสถียรกว่าเมืองไหนๆในประเทศ ก็ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างสถานที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเพิ่มเติมด้วย ถ้าแวะไปตอนนี้ที่นี่ก็มีมหาเจดีย์อุปปาตาสันติ ที่สร้างขึ้นจำลองแบบมหาเจดีย์สเวดากอง อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ และอาคารรัฐสภาก็ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญ หากอยากแวะไปตากแอร์ในศูนย์การค้า ที่นี่ก็มีเช่นเดียวกัน แถมจ่ายเงินเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท ก็เข้าไปชมภาพยนตร์จากฮอลลีวูด จากเมียนมารวมถึงภาพยนตร์ไทยในมินิเธียเตอร์ตามศูนย์การค้าเหล่านั้นได้เลย
อายเห็นผู้สาวเจ้าลองลอยหมู่ปลาใหญ่น้อยลอยเล่นดี สิ้นแสงสุรีสาดสีแสงยา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน น
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจ ออก ดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจออก
ลมหายใจออก
ดอกไม้บาน
ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา